สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม กับฟอร์มที่สุดยอดของพวกเธอที่สามารถเอาชนะโดมินิกันไปได้3-2 เซตทำให้สาวไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบ 2 โดยที่พวกเธออยู่ในกลุ่ม F โดยโปรแกรมรอบ 2 ของสาวไทยในกลุ่ม F ครับผม นัดแรกสาวไทยของเราจะพบกับทีมชาติแคนาดาในวันที่ 4 ตุลาคม นัดที่ 2 เป็นวันที่ 5 ตุลาคม สาวไทยพบกับเยอรมัน และหลังจากนั้นจะหยุดทำการแข่งขัน 1 วันครับ และมาต่อกับวันที่ 7 ตุลาคมครับ สาวไทยพบกับเซอร์เบีย และวันที่ 8 ตุลาคมครับนัดสุดท้ายของกลุ่ม F ครับสาวไทยพบกับอเมริกา โดยสาวไทยของเราจะลงทำการแข่งขันในเวลา 2 ทุ่มในทุกนัดครับ และหลังจากนี้คือคอมเมนต์จากชาวโลกครับ ภายหลังจากที่สาวไทยเข้ารอบที่ 2 เป็นที่เรียบร้อย โดยบางคอมเมนต์บอกว่าใครก็ไม่สามารถที่จะประมาทสาวไทยได้อีกต่อไป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่อยากจะคิดเลย ถ้าสาวไทยพวกเธอสูงมากกว่านี้ แล้วใครจะหยุดพวกเธอได้ อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันได้เลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากชาวโลกที่จะทำให้ชาวไทยอย่างพวกเราลอยไปพร้อมๆกันครับ ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกจากคอมเมนต์ชาวโลกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าฉันเนี่ยจะหมกมุ่นกับประเทศไทยอย่างแน่นอน ทุกครั้งที่พวกเขาทำคะแนนได้ ฉันจะฉลองด้วยความดีใจหน้าทีวี สวัสดีฉันจากโปแลนด์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมนี้นะน่าติดตามมากๆและน่าติดตามที่สุด พวกเขามีเงื่อนไขสูงสุดของพวกเขาคือ พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ ใช่เลยครับ สาวไทยของเราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ อย่างแน่นอนครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อไรที่ทีมวอลเลย์บอลชั้นนำของโลกได้มาแข่งกับไทย พวกเขาเนี่ยจะไม่มีใครกล้าประมาทพวกเขาอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนเกาหลีใต้นะ แต่ผมชอบสนับสนุนประเทศไทย เพราะว่าทีมไทยพวกเขาเนี่ยเล่นได้ดีมาก และก็น่าตื่นเต้นทุกครั้งที่พวกเขาได้ลงเล่น และผมมองว่าทีมเกาหลีใต้ของผมจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจกับเกาหลีใต้นะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว้าว 5 แมตช์ชนะ 4 แมตช์เลย ทั้งที่เสียเปรียบทางด้านรูปร่าง และก็อันดับโลกที่ต่ำกว่า แต่ประเทศไทยเนี่ยเขารู้วิธีที่จะล้มทีมสูงได้อย่างไร นี่คือความอัศจรรย์ของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณทำได้ดีมาก รักคุณจากเดนมาร์ก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนแข่งสาวไทยเป็นรองในทุกด้านในอันดับโลก ทั้งด้านของคะแนนและก็ส่วนสูง แต่ความพยายามและความทุ่มเทของพวกเขานะ ทุกลูกพวกเขาเนี่ยไม่เคยเป็นรองชาติใด สาวๆทำงานอย่างหนักทำหน้าที่อย่างหนัก เมื่อเจอกับทีมที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่า แต่พวกเขาเนี่ยสู้จนสุดใจ รอบต่อไปขอให้ผลการแข่งขันออกมาดีๆนะ สาวๆของไทย Let's go Thailand คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเธอเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรักกีฬา พวกเขาจะไม่ยอมแพ้เมื่อเจอคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ขวางอยู่ตรงหน้า อันนี้ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ทีมนี้นะ ทีมไทยนี่นะ สุดยอดมาก ฉันรักรอยยิ้มของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากเห็นประเทศไทยทีมไทยเนี่ยขึ้นบนโพเดียมสักวันหนึ่งหวังว่าพวกเขาจะทำได้ด้วยรักจากบราซิลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชมเลยวิธีการเล่นของสาวไทยเนี่ยพวกเขาทำให้ทุกที่เนี่ยมีแสงสว่างอยู่เสมอไม่ว่าพวกเขาจะเจอใครก็ตามพวกเขามีความจริงใจรักมากประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโดยที่ไม่ต้องมีความสูงที่มากมายคนไทย รู้วิธีที่จะต่อต้านและการโจมตีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นชาวบราซิลมีความสุขมากๆกับทุกครั้งที่ไทยชนะยินดีด้วยกับสาวๆไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของประเทศไทยพวกเขาสามารถอยู่รอดและมีชัยชนะเสมอฉันชอบความสุขและความอ่อนน้อมถ่อมตนจากประเทศไทยเป็นกำลังใจกับพวกเขาลุยเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า รองจากบราซิลก็ทีมไทยนี่แหละที่เขาเป็นทีมโปรดของผมเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมไทยเกมของพวกเขาเนี่ยลื่นไหลมากพวกเขามีเทคนิคพวกเขามีความสนุกสนานและหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเหรียญห้อยคอหลังจากจบการแข่งขันนี้อาเมนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยต่อมาเขาบอกว่าอ้อมกอดของไทยเนี่ยใหญ่มากไทยสามารถเอาชนะได้ทุกทีมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดของร่างกายมีความสำคัญแต่ทีมไทยได้เรียนรู้วิธีที่จะหลีกเลี่ยงและข้อเสียเปรียบต่างๆและการโต้กลับซึ่งพวกเขามีการเรียนรู้มาอย่างยาวนานรักประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดมีความสำคัญพวกเขาเคยเล่าว่ามันต้องใช้พลังงานอย่างมากในการแข่งขันเพื่อทำคะแนนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันต้องการเห็นประเทศไทยมันน่าตื่นตาตื่นใจมากอย่างน้อยขอให้เขาเข้ารอบรองชนะเลิศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยคือกระสุนแห่งรอยยิ้มและความกล้าหาญจากประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว้าวมันน่าทึ่งมากทีมไทยเอาชนะทีมชั้นนำของโลกได้มันน่าทึ่งที่สุดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้ถ้าพวกคุณสูงกว่านี้อีกนิดนะฉันไม่อยากคิดเลยว่าใครจะสู้พวกเขาได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแม้ว่าสาวไทยจะเป็นรองทางด้านของความสูงเธอทำให้โลกประหลาดใจอยู่เสมอถึงจะตัวเตี้ยแต่ใจของพวกเธอเนี่ยแข็งแกร่งดังหินฉันสนับสนุนพวกคุณเสมอจากอุซเบกิสถานคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ได้หวังให้ไทยชนะตลอดแต่แอบหวังและภูมิใจในทีมไทยมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้ว้าวพวกเธอเนี่ยเล่นเกมอะไรสาวๆพวกเธอยอดเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเธอเนี่ยมีความกล้าประเทศไทยมีความกล้าและมีความมั่นคงเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงชนะได้ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีอะไรสาวๆของพวกเราที่ต้องกลัวก้าวไปเถอะกับปารีส 2024 ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยความหมายที่แท้จริงของคำว่าทีมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากประเทศไทยของฉัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าครั้งแล้วครั้งเล่าที่พวกเธอสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนวอลเลย์บอลเสมอยินดีด้วยมอนสเตอร์น้อย และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าประเทศไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสูงนั้นไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย ใครก็ตามพวกเขาสามารถที่ต่อสู้ได้ การที่มีผู้เล่นหมายเลข 17 และหมายเลข 12 เป็นการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ของไทยจริงๆ เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์สำหรับแฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลก ที่พูดถึงสาวไทยของพวกเราครับผม แต่ทุกท่านครับโปรแกรมนัดต่อไปของสาวไทยของเราจะเริ่มในวันที่ 4 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ ทีมสาวไทยของเราจะพบกับทีมชาติแคนาดา เวลา 2 ทุ่มตรง ฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยช่วยส่งเสียงเชียร์ช่วยส่งแรงใจให้กับพวกเธอสาวไทยของเราคว้าชัยชนะมาให้ได้นะครับผม สาวไทยสู้ๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม